สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่โรงพยาบาลพระรามเก้านะคะ น้องใบตองอาเจียนนะคะทุกคน อาเจียน อาหารเป็นพิษกินข้าวเหนียวหมูไปเมื่อเช้า แล้วก็อาเจียนมาหกเจ็ดรอบนะคะ แม่รถก็เลยพาน้องใบตองมาหาโรงหาคุณหมอที่โรงพยาบาล ตอนนี้ทุ่มครึ่งนะคะหมออ่าพบคุณหมอแล้วคุณหมอก็ ฉีดยาแล้วก็ตอนนี้ฉีดยานะคะ แล้วก็รอดูอาการครึ่งชั่วโมงเนาะ
ฉีดยาแล้วก็ให้น้ำเกลือนิดนึง
อ่าแล้วก็ตอนนี้รอดูน้ำการอาการ คือทุกคนตอนนี้นะคะ กินอาหารอะไรต้องระวังนะ น้องใบตองกินข้าวเหนียวหมูฝอยนะคะ แล้วแม่แล้วแม่น้องน้องใบตองกินไม่หมดแม่รถก็กินด้วยแม่รถก็เป็นนะคะ ตอนนี้ แต่ว่าแม่รถซื้อยากินแล้วนะคะ แต่ของน้องใบตองเนี่ยกินยาแล้วก็อ้วก แม่ก็เลยต้องพามาหาหมอนะทุกคน อันนี้ทุกคนต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ กินอะไรต้องกินแบบร้อนๆนะแบบทำใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะข้าวเหนียวหมูฝอยแม่รถว่าดีที่สุดแล้วก็ยังเจอปัญหาอย่างนี้นะคะ อืม
อ้วกมากี่รอบวันนี้
เจ็ดรอบแล้วค่ะ เจ็ดแปดรอบ ทรมานมากเลยค่ะ ตอนอ้วกแล้วก็กินอะไรไปก็อ้วกตลอดเลย กินข้าวต้มไปก็อ้วก แม่รถเลยต้องพามาโรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็
ได้ยาไปก็ หายแล้ว
อืม นี่นะบรรยากาศห้องให้พวกเพื่อนๆดู บรรยากาศในห้องนะคะ นี่แผนกเด็กนะคะทุกคน นอนพักหลับก็ได้
นี่เจาะ หมอให้นอนพักครึ่งชั่วโมง
อืม แล้วก็อันนี้น้ำเกลือแร่นะคะทุกคนหมอเขาบอกว่า ให้ถึง นอนพักถึงทุ่มสี่สิบห้าให้น้องใบตองลองจิบดู ถ้าจิบแล้วไม่อาเจียนก็กลับบ้านได้ อืม นอน ตอนนี้ตอนนี้คุยกับพี่ใบเตย
เออแต่งหน้า
พี่ใบเตย โทรมาคุย อืม
ไปไหนกันเนี่ย
เออ เดินเล่นอยู่แถวมันเป็นสวนแถวเออ สวนแถวมอ
อืม สวนเดิมมาเหรอ
มากินตรงซีเหมือนไงใช่ใช่ที่มาตอนนั้นอ่ะ ก็เลยมาเดินเล่น
เออมืดแล้วไม่น่ากลัว
ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่พยาบาลบอกไว้นะคะว่า ถึงทุ่มสี่สิบห้าให้ลองจิบ อ่าเกลือแร่ดู ถ้าจิบเกลือแร่แล้วไม่อาเจียนก็กลับบ้านได้จิบเลยลูก
ค่อยๆจิบนะลูกอย่ากินทีละเยอะมากๆเดี๋ยวมันจะ อ้วก
อ้วก
ค่อยๆจิบค่ะจิบเบาๆค่อยๆจิบ
ค่ะ ทีละน้อย
แล้วพี่สาวล่ะคุณแม่
อยู่จีนค่ะ เดี๋ยวปิดเทอมมาเมืองไทย
แป๊บนึงนะเส้นเลือดอยู่ทำไมนะ
เลือดมันยังไหลอยู่ ตอนนี้รออะไรอยู่คะตอง
รอยา
รอยาแล้วก็รอจ่ายเงินเนาะ โอเค
กดไว้เดี๋ยวเลือดไหล
ไม่ต้องกดแน่นแล้ว
ดูเลือด
เลือดดีค่ะเลือดดีเลือดไหลเขาบอกให้กดไว้เพราะตองเลือดออก
เบอร์อะไรนะ
ถ่ายรูปถ่าย
รอคิวนะคะทุกคน
ตอนนี้สองทุ่มนะคะอยู่โรงพยาบาลพระรามเก้า โอเค
กำลังจ่ายเงินนะคะ อันนี้ก็กำลังเอายานะคะทุกคน ยาของน้องใบตองเอง
มีอาการเริ่มไหล นะครับทานในเก็บก่อนนะครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้ยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ฉีดยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้ากินยาเนี่ยเราก็จะอ้วกออกมานั่นเองนะคะ ทุกคนก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องใบตองพี่เตยด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามช่องปียาแอลด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ดูแลตัวเองกันดีๆนะทุกคน เลือกกินของร้อนๆนะคะ
ใช่ กลับบ้านกัน